สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แม่ นี่เห็นตีนกาไหม คือมันเส้นๆเลย อายุเริ่มเยอะแล้ว ไม่เกี่ยว ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ ก็ต่อสิ่งที่ผมเจอในช่องเนี่ย ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับ ก็คือ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ช่วยคอมเมนต์กันเบาๆนิดนึงนะครับ ก็คือเราจะไม่ว่าเจ้าของว่าเลี้ยงไม่เป็น หรือพูดไม่ดีไม่น่าโอเคเนี่ย บางทีผมอาจจะต้องปิดคอมเมนต์นะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเจ้าของแต่ละท่านเนี่ยต้องเรียกว่าใจดีและเสียสละนะ เพราะถามว่าหลายๆท่านเนี่ยเขาก็ไม่ให้ถ่ายคลิปมาให้เปิดเผยหรือให้ดูนะครับ ว่าวิธีการปรับหมาแบบนี้พันธุ์นี้นิสัยอย่างเงี้ยมันมียังไง ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสิทธิ์ของเจ้าของทุกท่านนะครับ ที่ที่ยอมให้ผมถ่าย แล้วเขาก็เหมือนกับอ่ะเผื่อแผ่กันว่าเอาวิธีอย่างนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้ ก็อยากจะให้ช่วยคอมเมนต์กันสุภาพนิดนึงนะครับ ขอร้องนะครับนะครับ สุภาพกันนิดนึง เพราะว่าเจ้าของหลายๆท่านเนี่ยผมก็ดูแล้วแบบเขาใจดีนะ เขาให้ถ่ายนะ เขาให้เผื่อแผ่ออกมานะครับ เพื่อให้หลายๆท่านได้เห็นว่าถ้าคุณมีหมานิสัยอย่างเงี้ย ทางแก้หรือทางออก มันน่าจะทำได้อย่างนี้นะ เพื่อจะได้นำไปปรับใช้กันนะครับ ผมขอแค่นี้แหละครับ ช่วยคอมเมนต์กันเบาๆนิดนึง อย่างน้อยก็สุภาพนิดนึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม อ่ะ เดี๋ยวจำหน้าไม่ได้ บ๊ายบาย